Hello สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ อี พี ที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนในหนังสือเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเตรียมหนังสือ Smile ป ห้า นะคะ แล้วก็เปิดไปบทที่หนึ่งค่ะ ก่อนจะเข้าบทเรียนนะคะใน Unit หนึ่ง ชื่อของเขาคือ at school at school ก็คือที่โรงเรียน ว่าง่ายๆจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่โรงเรียนของเรานะคะ คำศัพท์เพิ่มเติมที่ครูให้มาก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับวิชาและยานพาหนะนะคะ ให้นักเรียนลองท่องตามนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่ม Unit หนึ่ง กันค่ะ หัวข้อเรื่องคือ at school ค่ะ คำสั่งข้อที่หนึ่ง What can you see? What can you see? คุณเห็นอะไรในภาพบ้าง เขามีภาพให้หนูมาหนึ่งภาพ แล้วให้หนูลองหาคำตอบดูซิว่า ในภาพเนี้ยหนูสามารถที่จะจดจำคำศัพท์อะไรได้บ้าง ในที่โรงเรียนของหนูเนี่ย อ่ะ ครูยกให้หนึ่งคำก็คือคำว่า computer มีคอมพิวเตอร์ด้วยในรูปเนี้ย แล้วมีอะไรอีกอ่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูเฉลยกันซิว่ามีคำเดียวกันบ้างหรือเปล่าคะ ที่ครูยกให้หนูดู ในภาพตัวอย่างที่เขาให้มาเป็นคำศัพท์ก็คือมีคำว่า clocks คือนาฬิกา library เป็นห้องสมุด computers มีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องด้วย มีโต๊ะทำงาน car รถยนต์ bicycle เป็นรถจักรยาน bus รถโดยสารประจำทาง train รถไฟ and boat ที่แปลว่าเรือค่ะ เมื่อดูภาพเสร็จแล้วนะคะ หนูลองลงมาดูข้อที่สองค่ะ เขาให้คำสั่งมาว่า Look at the picture and answer the questions. Look at the pictures and answer the questions ก็คือให้หนูดูรูปภาพและตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่งพร้อมนะ ข้อที่หนึ่ง เขาถามมาว่า Some students are reading. Where are they? Some children are reading. Where are they? มีเด็กๆบางคนเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ พวกเขาอยู่ที่ไหน ดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ข้อที่สองค่ะ Some children are playing football. Where are they? Some children are playing football. Where are they? เด็กๆบางคนเนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลอยู่เลย พวกเขาเล่นฟุตบอลกันที่ไหนอ่ะ ข้อสามค่ะ Some students are in the classroom. What subject have they got? Some students are in the classroom. What subject have they got? เนี่ยมีนักเรียนเนาะอยู่ในห้องเรียนถามว่าตอนนั้นอะเขามีวิชาอะไรอยู่ ข้อที่สี่ค่ะ How many students are there in the computer room? How many students are there in the computer room? ก็คือมีนักเรียนกี่คนที่อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ Some students are going home. What time is it? Some students are going home. What time is it? มีนักเรียนบางคนเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน มันเป็นเวลากี่โมงนะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำตอบก็คือ They are in the library ก็คือพวกเขากำลังอยู่ในห้องสมุดนั่นเอง เขาถามมาว่ามีเด็กๆกำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ย พวกเขาอยู่ที่ไหน คำตอบก็คืออยู่ที่ห้องสมุด ข้อที่สองค่ะ นักเรียนที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่เนี่ย พวกเขาเล่นที่ไหน คำตอบก็คือ they are in the playground. They are in the playground ก็คือเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ข้อที่สามคำตอบคือ they have got math. They have got math ก็คือมีวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่มีนักเรียนกี่คนล่ะที่อยู่ในห้องคอม คำตอบก็คือ there are two students. There are two students มีนักเรียนอยู่สองคน There are แปลว่ามีนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คำตอบก็คือ it's half past three มีนักเรียนเนี่ย นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้านนะคะก็ถามว่าตอนนั้นเป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะอ่าทีนี้นะคะ ต่อไป เขาจะให้หนูลองฟังและกดตามนะคะ ครูอยากให้หนูฟังเพลงนี้นะคะ
Smile five, Unit one, at School.
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise one. Listen, point and repeat.
Assembly. Uniform. Playtime. History. Geography. I T. Office.
Again นะคะ
Smile five, Unit one, at School.
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise one. Listen, point and repeat.
Assembly. Uniform. Playtime. History. Geography. I T. Office.
โอเคค่ะ อ่านกันได้ไหมคะ เมื่อหนูอ่านจบแล้วนะคะ หน้าต่อไปเขาจะมีรูปภาพมาให้หนู ทีนี้เราจะ up level ขึ้นมาโดยการฟังค่ะ คำสั่งก็คือ listen and complete ให้หนูฟังและเติมคำให้ถูกต้องนะคะ ลองฟังคำศัพท์ดีๆนะคะ เป็นเรื่อง ของเดวิด
Students' Book, Unit one, Lesson one.
ค่ะ
Exercise two. Listen and complete.
I am David. I am eleven years old. I study at Smile School. Our school uniform is blue. The head teacher talks to the students at assembly every morning. Today I have got history and maths in the morning. I have got geography and I T in the afternoon. My playtime is after lunch.
พอจะได้คำตอบกันบ้างไหมคะ ต่อมาครูจะเฉลยคำตอบให้นะคะ ให้นักเรียนจดคำตอบที่ถูกต้องลงไปในหนังสือค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนวันนี้กันหรือเปล่านะคะ อย่าลืมท่องคำศัพท์ที่ให้ไปให้ครบนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ